ค่ะลูกค้าคะเกือบเสร็จแล้วค่ะแล้วใส่แขนเหลือนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวจะยกให้ดูนะคะ นะคะ เสร็จแล้วค่ะเหลือแต่กระเหลือแต่กระโปรง อันนี้เสื้อเสร็จแล้วนะคะนี่ใส่แขนแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้โค้งนะคะยังไม่ได้โค้งค่ะใส่แขนกำลัง ใส่แขนเสร็จค่ะ เดี๋ยวก็เอาไปโค้งนะคะ เอาไปโค้งแล้วก็จะรีด ก็เหลือแค่ไปโค้งไปโค้งขอบแขนนี่ค่ะโค้งขอบแขน โค้งขอบแขนแล้วก็นี่ยังไม่ได้โค้งค่ะไปโค้งขอบแขนแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ สอยเรียบร้อยแล้วค่ะ จะจับให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ ผ้าไหม ทอมือ ของอำเภอบ้านหมี่ค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวยังไม่ได้โค้งนะคะเดี๋ยวจะเอาไปโค้งจะให้ลูกค้าดูให้ลูกค้าดูก่อนค่ะ นี่ค่ะ นี่ด้านหลังค่ะ นี่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังสวยไหมคะลูกค้า มันผ้าชิ้นนี้เอาไปทำกระโปรงด้วยค่ะก็ มันก็จะเหลือเป็นแบบนี้ค่ะจะเหลือเราก็เอามาต่อ มาทำเป็นลวดลายค่ะทำลวดลายตรงนี้ค่ะ ทำลวดลาย อันนี้ใส่กระดุม เม็ดหนึ่งนะคะกระดุมเม็ดหนึ่ง แล้วตรงนี้ก็ ลูดค่ะ นี่ค่ะลูดซิป ลูดซิปหลังนะคะ นะคะลูดซิปหลัง นี่ค่ะ ดูข้างหน้าชมข้างหน้านะคะนี่ค่ะ นะคะ ชมข้างหน้านะคะ เมื่อกี้นี้ใส่แขนนี่ค่ะใส่แขนแล้วค่ะ ด้านหน้านะคะนี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ ยัง นี่ค่ะ ด้านหน้ายังไม่ได้รีดเลยค่ะลูกค้า นี่ค่ะแล้วตรงนี้เป็นเชิงนะคะเราก็ผ้ามันน้อยค่ะแล้วเราก็เอาผ้าเอาผ้ามาต่อกันแต่เราทิ้งเชิงไว้ ต่อเชิงให้เป็นเส้น ออกเป็นออกลวดลายออกแบบให้ลูกค้าค่ะ แล้วนี่ค่ะแล้วก็จะต่อกันก็จะเป็นเชิงแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เชิง ที่นี้ออกแบบให้ลูกค้าลูกค้าชอบค่ะ นี่ค่ะผ้าไม่พอนะคะผ้าต้องต่อ แต่เราต่อให้เป็นเชิงให้เป็นออกเป็นลวดลาย ก็จะสวยค่ะนี่ค่ะทองยังไม่ได้รีดเลยค่ะ ลูกค้าชอบที่นี่ออกแบบลูกค้าชอบค่ะ นะคะสวยค่ะ ผ้ามัดเอผ้าไหมทอมือของอำเภอบ้านหมี่ ผ้าชิ้นนี้อายุ อายุผ้านี้คงประมาณสักเกือบสี่สิบปีนะคะเพราะคนแก่เขา ทอมือเขาทอตามบ้านนี่แหละค่ะมันเป็นเป็นกี่อ่ะเป็นกี่ทอมือที่เขาใช้กระตุกกระตุกกระตุกนะคะ แล้วเขาทอแล้วเขาก็เก็บไว้ให้ลูกหลาน เอาไว้ดูแล้วยังมีผ้าสีแดงชิ้นหนึ่งที่ให้ลูกค้าดูเมื่อเช้านะคะ อันนี้ตัดชุดดำก่อน นี่ค่ะ เขาจะเป็นแบบกี่กระตุกมือนะคะ เก็บไว้ให้ลูกหลานแล้วลูกหลานเขาอยากใส่ค่ะเพราะเขาเผื่อบางทีมีงานอะไรอะไรเงี้ยเขาก็จะได้ใส่ เผื่อมี ใส่ไปงานอะไรของเขานั่นแหละ เขาก็จะได้ฟ้าใส่ค่ะเขาอยากใส่เป็นเขาอยากใส่ผ้าไหมเขาเก็บเก็บนานมันก็ ถ้าเก็บนานเกินไปก็เนื้อผ้าก็จะกินตัวเองมันเป็นรูๆนะคะถ้าเกิดเก็บไว้นานนะคะ ก็เอามาตัดใส่ใช้งาน ค่ะ สวยงามค่ะลูกค้าเดี๋ยว กระโปรงเสร็จขึ้น กระโปรงเสร็จขึ้นมาแล้วจะให้ดูอีกรอบนะคะเป็นชุดค่ะแค่นี้ก่อนนะคะลูกค้า ขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่งตัด ได้นะคะเบอร์โทรก็มีอยู่ในในนี้แล้วค่ะ ติดต่อได้นะคะราคาไม่แพงค่ะ ตามใจลูกค้าทุกอย่างค่ะลูกค้าอยากได้แบบไหนส่งแบบมาให้ดู ถ่ายถ่ายเป็นรูปภาพให้ดูค่ะถ่ายรูปภาพให้ดูแล้วก็วัดขนาด ไหล่เท่าไหร่ รอบอกเท่าไหร่ เอวเท่าไหร่สะโพกเท่าไหร่แขนกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่แค่นั้นค่ะ แล้วก็วัดหลักเซนนะคะ ขอบคุณมากค่ะลูกค้า